ผมคุยเนี่ยเพราะผมคุยผม แล้วมาเป็นป้าอย่างเงี้ยมันไม่ตรงกับปกเลยแล้วป้าหลอกผมมาแล้วให้ผมโอนตังค์ให้ใช้ตลอดทุกๆเดือนเลยอะ ทำไมโอ้โห
เจนรักชายนะ
ไม่ต้องมารักผมไปรักป้าหรอกชายเชยไม่ต้องมาเลยผมรุ่นลูกป้าแล้วนะ
เนี่ยชายก็บอกว่ารักเจนอยู่นะในไลน์เนี่ย
โอ้โหแล้วบอกว่าโอนตังค์ให้ใช้ทุกเดือนทุกเดือน แล้วมันเจอตัวจริงมันไม่ตรงกับปกกับโปรไฟล์นี่ป้าเข้าข่ายหลอกลวงนะเนี่ย
ไม่ได้หลอก ทำไมพูดกับเจนแบบนี้ล่ะชาย
พูดเจเจอะไรยังไม่กระดากปากเหรอป้ากระดากปากตัวเองว่าไหม เอางี้นะผมไม่รู้อ่ะป้า เงินที่โอนไปให้ทุกเดือนทุกเดือนทุกบาททุกสตางค์อ่ะป้าต้องหาวิธียังไงก็ได้มาคืนผมอ่ะ
ชายจะทำแบบนี้กับเจนสิ
โอ้ชายเชยอะไรโอ้โหแก่ขนาดนี้แล้วยังจะมา
ชาย
โอ้ไม่ดูตัวเองเลยสภาพตัวเองก็แก่ดูดิผมก็งอก แม่งกูหลอกมาตั้งไกล ไม่ต้องมาร้องไห้เลย ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ถ้าป้าไม่เอาเงินมาคืนผมนะผมจะไปแจ้งตำรวจ คืนผมไม่ครบด้วย
ชายอย่าพูดกับเจนแบบนี้สิ
ยังอีก
ฮะเราติดต่อกันตั้งกี่เดือนเจนรักชายนะ
กี่เดือนอะไรก็กี่เดือนที่ป้าหลอกผมมาเนี่ย
เจนไม่ได้หลอก
แม่งไอเนี่ยมาเจอคนแก่
จะทำแบบนี้ชาย
ทำแบบนี้อะไรมึงอะทำแบบนี้กับกูทำไม กูรู้ว่ากูขับรถมาไกลเนี่ยตากแดดตากลมเนี่ย
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไม่ต้องไปไม่ต้องขึ้นรถกูเลย มึงไม่พวก18มงกุฎพวกหลอก
อย่า